ลอจุฬานิติมิติ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังรายการ ลอจุฬานิติมิติ พื้นที่ส่งต่อมุมมองทางด้านกฎหมาย จากคณาจารย์ประจำของคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในกฎหมายด้านต่างๆค่ะ รายการลอจุฬานิติมิติออกอากาศเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือจุฬา Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ฟ้า นางสาวนภัสสรสมสุข นิสิตชั้นปีที่สอง คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะนำทุกท่านมาพบกับประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจอีกเช่นเคยนะคะ โดยประเด็นที่เราจะพูดในวันนี้คือ การใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังค่ะ โดยในวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากอาจารย์ดอกเตอร์ปราโมทย์เสริมศีลธรรม อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาเป็นแขกรับเชิญเพื่อให้ความรู้ทางด้านกฎหมายในประเด็นนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นค่ะอยากเริ่มก่อนว่า ถ้าสมมติว่า ฟ้าเนี่ยรวมถึงคุณผู้ฟังเองค่ะ ถ้าสมมติว่าเวลาที่เราพูดถึงสถานที่คุมขังอะค่ะ หลายๆคนก็มักจะนึกถึงเรือนจำ แต่ว่าจากหัวข้ออะค่ะ ทำไมถึงมีการใช้สถานที่อื่น เช่นสถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังล่ะคะ
ครับ เริ่มต้นได้น่าสนใจมากครับ ปกติเวลาเราพูดถึงสถานที่คุมขังเนาะ เราก็จะนึกถึงแต่เรือนจำใช่ไหมครับ เอ่อ ทีเนี้ยถ้าเราทราบกันเนี่ย การเอาคนที่กระทำความผิดเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยผลกระทบมันเกิดขึ้นเยอะมาก แล้วถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเอาคนเข้าไปอยู่ในเรือนจำในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูง เนาะ เอ่อ จากตัวเลขเนี่ยเรือนจำประเทศไทยเนี่ยมีความสามารถในการรองรับอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าคน แต่เรามี เอ่อ จำนวนผู้ต้องขังเนี่ยอยู่เกือบๆ สามแสน นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเยอะกว่าสัดส่วนที่เรือนจำจะสามารถรองรับได้เลย ทีนี้พอมันเข้าไปอยู่กันแบบเยอะๆแบบเนี้ยถามว่าแล้วมันเกิดผลเสียอะไร แน่นอนผลเสียเยอะแยะตามมามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายต้นทุนของรัฐที่ต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับ การดูแลจัดการผู้ต้องขังในเรือนจำใช่ไหมครับ ผลกระทบของระบบเรือนจำเนาะ คนที่ไม่เคยเข้าไปอยู่ในเรือนจำ พอเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็อาจจะไปเรียนรู้พฤติกรรมจากผู้กระทำความผิดคนอื่นๆ แล้วก็อาจจะ เอ่อ ลอกเลียนพฤติกรรมเหล่านั้นนะครับ พูดง่ายๆว่ามัน เอ่อ ไม่ได้เป็นสถานที่ที่ ที่ ที่น่าพิสมัยเท่าไหร่ แล้วด้วยจากที่ เอ่อ ปริมาณผู้ต้องขังมันเยอะเนี่ย มันทำให้วัตถุประสงค์ของการลงโทษของเราเนี่ย ที่ต้องการจะแก้ไขฟื้นฟูพัฒนาพฤตินิสัยของตัวผู้ต้องขังเนี่ยทำได้ยาก แล้วมันก็จะส่งผลกระทบต่อไปอีกที่ว่าท้ายที่สุดคนเหล่านี้ก็จะวนกลับมากระทำความผิดซ้ำอีก นั่นแหละครับปัญหาทั้งหมดเนี่ยของ เอ่อ การเอาคนเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยมันมันส่งผลเสียเยอะแยะมากมายตามมาหมดเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลย เริ่มคิดฮะว่าเฮ้ย มันควรจะมีวิธีการคุมขัง ผู้กระทำความผิดเนี่ย ในสถานที่อื่นไหมนอกเหนือไปจากเรือนจำเพราะจริงๆเราอาจจะแค่ต้องการจำกัดเสรีภาพเขาแต่เราอาจจะไม่ได้ต้องการเอาเขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำปะปนกับผู้ต้องขังอื่นๆเนาะเออมันก็มีแนวคิดเรื่องนี้ครับแนวคิดเรื่องนี้มัน ก็จะเริ่มมีการเสนอว่าเอ้ยสถานที่ที่ใช้อาจจะเป็น สถานที่ ที่พักอาศัย โรงพยาบาลสำหรับผู้กระทำความผิดบางประเภทเนาะหรือแม้แต่วัด หรือว่าเป็นสถานที่อื่นที่รัฐสร้างขึ้นมาแต่ว่าไม่ใช่เรือนจำนะครับ ทีนี้มันก็เลยเป็นไอเดียที่ที่ที่ถูกผลิตขึ้นมาเอ่อ การมีสถานที่อื่นที่เป็นสถานที่คุมขังนอกเหนือไปจากเรือนจำเนี่ยมันต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันไม่ได้เป็นการปฏิเสธการใช้เรือนจำเนาะการใช้เรือนจำเนี่ยยังคงมีความจำเป็นอยู่แต่เพียงแค่ว่าไอสถานที่ต่างๆเหล่านี้มันถูกเสนอขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือก
ค่ะ
เฉยๆให้กับรัฐในการที่จะเอาผู้กระทำความผิดแต่ละประเภทเนี่ยให้ไปอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม กับเขาในแต่ละกรณีครับ
ค่ะแล้วทำไมสถานที่พักอาศัยถึงกลายเป็นหนึ่งในสถานที่คุมขังล่ะคะ
ง่ายมากเลยเพราะถ้าเราดูเนาะถ้าสมมุติว่าจะเป็นกรณีที่จะต้องไปสร้างสถานที่ใหม่รัฐต้องมีต้นทุนค่าใช้จ่ายต้องสร้างนู่นสร้างนี่ต้องมีเจ้าหน้าที่ต้องวางระบบอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
ค่ะ
การใช้สถานที่พักอาศัยเนี่ย แน่นอนว่ารัฐประหยัดต้นทุนเพราะว่า ทุกคนโดยส่วนใหญ่ก็จะมีที่พักอาศัยเป็นของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ลดต้นทุนก็ก็จะลดได้ สองมันลดผลกระทบ ในเรื่องเอ่อ ก่อนหน้านี้ที่เราใช้เรือนจำด้วยคนอยู่ที่บ้านที่พักอาศัยของตัวเองเนี่ยก็คุ้นเคยใช่ไหมครับคุ้นเคยอาอาจจะได้ยังได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของตัวเองเนาะยังอาจจะยังได้ทำงานอยู่ที่บ้านอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเอ่อเขาก็จะไม่ได้ต้องเรียกว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรมากมายสถานที่พักอาศัยของตัวผู้กระทำความผิดเองเนี่ยก็เลย เป็นทางเลือกหนึ่งในบรรดาสถานที่ทั้งหมดที่อาจจะเอามาเป็นทางเลือกให้กับเรือนจำ ครับ
อืมแล้วการใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังเนี่ยมีรูปแบบการใช้งานยังไงบ้างเหรอคะ
ด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยเรามีเรามีเทคโนโลยี ที่คือถ้าเป็นอดีตเมื่อก่อนเวลาเราพูดถึงเอ่อ house arrest ใช้ใช้บ้านใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังเนี่ย ถ้าในอดีตเราไม่ได้มีเทคโนโลยีในการมอนิเตอร์มากมายเนาะเพราะฉะนั้นข้อจำกัดในการใช้เราก็อาจจะ
ค่ะ
ทำได้ไม่ไม่กี่รูปแบบ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยพอเรามีเทคโนโลยีอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นกำไล อี เอ็ม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการมอนิเตอร์อะไรต่างๆได้มันก็เป็นการลด ต้นทุนแล้วก็ลดข้อจำกัดในการใช้มาตรการนี้ ทีเนี้ย ในต่างประเทศละกัน การใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังเนี่ยมันสามารถดีไซน์ได้ ตามความระดับความเข้มงวดเลยของ
อืม
ของของมาตรการที่เราจะใช้ มันอาจจะเป็นแบบเบาสุดเลยก็ได้ ที่เราเรียกว่าเป็นแบบเคอร์ฟิวก็คือเราใช้สถานที่พักอาศัยเนี่ยเป็นสถานที่คุมขังโดยกำหนดเพียงแค่ว่า ให้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในสถานที่พักอาศัยภายในกำหนดเวลาที่รัฐกำหนดไว้ อย่างเช่นอาจจะบอกว่าอ่ะให้อยู่เฉพาะตั้งแต่ตอนเย็นไปจนถึงเช้านะ
อืม
นั่นหมายความว่าช่วงเวลากลางวันเนี่ยเขาจะไปไหนก็ได้ เป็นเรื่องของเขา รัฐไม่ได้ไปยุ่ง แต่กลางคืนเนี่ยจะต้องมาอยู่ที่นี่
ค่ะ
นะ เพราะอย่างเช่นสมมุติคนนั้นอาจจะเป็นคนกระทำความผิดที่อาจจะชอบออกไป เอ่อกระทำความผิดช่วงเวลากลางคืนอะไรเงี้ยออกไปเที่ยวเล่นออกไปอะไรเงี้ยรัฐก็อาจจะมอนิเตอร์เขาแค่ช่วงเวลานี้ นี่คือแบบแบบเบาที่สุด หรือเราอาจจะกำหนดให้มันเข้มงวดขึ้นมาหน่อยอีกก็ได้นะครับ เราเรียกว่า home detention เราก็เอาละคุณจะต้องอยู่ ที่พักอาศัยเนี่ยแหละ โดยที่ถามว่าคุณออกไปไหนได้บ้างไหมได้แต่เฉพาะกรณีที่ กฎหมายให้อำนาจ อย่างเช่นออกไปทำการศึกษาเล่าเรียน หรือออกไปทำงานอะไรเงี้ยอ่ะถ้าสมมุติคุณมีเหตุผลว่าคุณต้องออกไปทำงานเนาะช่วงเวลาทำงานคุณก็ออกไปได้ แต่ว่าช่วงเวลาอื่นๆนอกเหนือจากเนี้ย คุณต้องอยู่ที่นี่เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย นี่คือเข้มงวดระดับกลาง หรือ มันสามารถใช้ลูกเล่นไปเป็นแบบเข้มงวดสุดๆเลยก็ได้นะครับ แบบนั้นเนี่ย เอ่อเราแทบจะเรียกได้ว่าเราใช้เรือนเราใช้ที่พักอาศัยอะ เหมือนเรือนจำเลย คือคุณต้องอยู่ในที่พักอาศัยตลอดเวลา ตลอดเวลาเลยเหมือนกับเรือนจำ คุณจะออกไปได้เนี่ยต้องขออนุญาตเป็นครั้งเป็นคราว โดยเฉพาะเป็นกรณีที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น เช่น ออกไปหาหมอ ออกไปตามคำสั่งหมายเรียกของศาล ต้องออกไปตามกำหนดนัดพิจารณา ถ้าเป็นกรณีอื่นๆไม่ได้เลย คุณจะต้องอยู่ที่ในที่พักอาศัยเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละนี่ก็คือแบบ ลูกเล่นน่ะที่ที่มันสามารถยืดหยุ่นได้ได้หลายรูปแบบ แล้วก็ตามระดับความเข้มงวดของเอ่อคำสั่งนั้นๆที่อยากจะนำไปใช้ นี่คือข้อดีของมัน ครับ
ค่ะ แล้วการใช้สถานที่พักอาศัยมาเป็นสถานที่คุมขังอะค่ะนำมาใช้ในขั้นตอนไหนบ้างคะ
ครับ เอ่อ จริงๆเวลาพอเราพูดถึงสถานที่คุมขัง โดยใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังเนี่ยบางทีเราอาจจะนึกถึงตอนแค่ว่าเขาทำผิดแล้วเขาเอ่อต้องถูกเอาไปขังเนาะเอาบ้านไปเป็นที่ที่คุมขังแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ย เอ่อ การใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้ง กระบวนการยุติธรรมทางอาญาเลยตลอดทั้งกระบวนการเลยไม่ว่าจะเป็นก่อนการพิจารณาหรือระหว่างการพิจารณาหรือแม้แต่หลังจากศาลมีคำพิพากษาสามารถใช้ได้หมดเลยอย่างเช่นการใช้ในช่วงก่อนเนี่ยก่อนการพิจารณาเนี่ยโดยปกติแล้วเขาก็ยังเป็นมีสถานะเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยใช่ไหมเขายังคดีคดีมันยังไม่ได้มีคำพิพากษานี่เอ่อในขั้นตอนนี้ถามว่าใช้ยังไงโดยปกติแล้วคนเหล่านี้พอเข้ามาถ้าสมมุติว่าเขาได้รับการ
ค่ะ
ปล่อยตัวชั่วคราวอ่ะอันนั้นเขาก็เป็นอิสระไม่มีอะไรแต่ถ้าเขาไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวล่ะบางครั้งเขาก็ต้องเข้าไปถูกคุมขังไว้ระหว่างพิจารณาคดีทีนี้ไอการใช้สถานที่พักอาศัยเนี่ยเป็นสถานที่คุมขังเนี่ยก็เหมือนเป็นทางเลือกตรงกลางแหละ
อืม
สำหรับกลุ่มคนบางคนที่ กฎหมายอาจจะมองว่าเฮ้ยการปล่อยเข้าไปเนี่ยมันอาจจะ มีความ กลัวว่าเขาอาจจะไปกระทำความผิดซ้ำหลบหนีหรืออะไรต่างๆแต่การขังเขาไว้ในเรือนจำ ก็ดูจะแรงเกินไปก็เลยเป็นมาตรการตรงกลางที่ว่าอ่ะระหว่างคุณสู้คดีอยู่เนี่ย คุณอยู่ในสถานที่พักอาศัยละกันเพื่อที่ โดยโดยแบบใช้ลูกเล่นแบบเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าคุณต้องอยู่ตามกำหนดเวลาต่างๆนานานะนี่คือการใช้ในช่วงก่อนการพิจารณา ทีนี้มาในช่วงระหว่างการพิจารณาหรือในช่วงการทำคำพิพากษาเนี่ย โดยปกติแล้วเมื่อคดีเข้าสู่การพิจารณาศาลต้องทำคำพิพากษาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ศาลก็ต้องอพิพากษาไปลงโทษไปจำคุกไป ใน ในในในระบบกฎหมายของของไทยเราเนี่ยโทษเราก็มีเพียงแค่โทษจำคุกเนาะศาลก็จะพิพากษาจำคุกไปถ้าเขาไม่ได้รับการรอการลงโทษรอการกำหนดโทษเขาก็ต้องถูกนำตัวไปไว้ในเรือนจำใช่ไหมแต่ทีเนี้ยถ้าพอไปดูในกฎหมายเราอ่ะในกฎหมายเราก็ยังพอเปิดช่องให้มีการเปลี่ยนโทษจำคุก เนาะเอาไป เป็นโทษประเภทอื่นเช่นโทษกักขังหรือใน ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็ยังมีช่องที่บอกว่าในกรณีที่จำเป็นให้เขาเนี่ยไปอยู่ในสถานที่อื่นที่ไม่ใช่สถานที่คุมขังได้นี่ก็คือ เป็นการเอามาใช้ในชั้นระหว่างการพิจารณา หรือแม้แต่ในชั้นหลังจากศาลมีคำพิพากษาแล้วอ่ะเขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วนะไม่ใช่เขาไม่เข้านะเขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วนะแล้วก็รับโทษประมาณนึงแล้วเนาะ ซึ่ง โดยปกติเขาถ้าเป็นไปตามปกติเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ในเรือนจำจนกว่าจะครบกำหนดโทษใช่ไหมครับเขาถึงได้รับการปล่อยตัวออกมาแต่ว่า การใช้สถานที่พักอาศัยเนี่ยเป็นสถานที่คุมขังเนี่ยก็จะถูกเอามาใช้ในลักษณะของการพักการลงโทษอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าเอาล่ะถ้าเขาเข้าเงื่อนไขของการพักการลงโทษแล้ว อย่างเช่นรับโทษมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเนาะมีความประพฤติดีเนาะเขาก็จะมองว่าเออถ้าอย่างเงี้ยคนเนี้ยอาจจะไม่มีความจำเป็นจะต้องอยู่ในเรือนจำอีกต่อไปแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าพ้นโทษนะ แต่ให้เขาไปอยู่ในสถานที่พักอาศัยของเขาเองภายใต้เงื่อนไขคุมประพฤติต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ วัตถุประสงค์ของการใช้ในการหลังคำพิพากษาเนี่ยเป็นไปเพื่อที่จะช่วย support ให้เขาเนี่ย ปรับตัวต้องเข้าใจเนาะว่าบางคนเนี่ยอยู่ในเรือนจำมานานๆเนี่ยพอพ้นโทษปุ๊บแล้วออกไปอยู่โลกภายนอกเนี่ย ปรับตัวไม่ได้พอปรับตัวไม่ได้เสร็จปุ๊บก็อาจจะวนกลับมากระทำความผิดอีกงานที่เคยทำเพื่อนที่เคยอยู่ครอบครัวที่มีก็อาจจะ หายไปแล้วห่างๆกันไป ปรับตัวไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ period ตรงเนี้ยเขาก็เหมือนกับเป็น period ที่เอามาเพื่อที่จะ ให้ผู้ต้องขังคนเนี้ยปรับตัวก่อนที่จะ พ้นโทษจริงๆเนาะก็คือเขาก็ยังอยู่ภายใต้เงื่อนไขคุมประพฤติแหละแต่เพียงแค่ว่าอ่ะ โอเคก็ให้อยู่ที่บ้านไปไม่ต้องอยู่ในเรือนจำเนาะเพราะฉะนั้นกลับไปที่คำถามว่าการใช้สถานที่คุมสถานสถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังเนาะใช้ในขั้นตอนใดบ้างเอาเข้าจริงๆก็ใช้หมดแหละครับใช้ได้ตั้งแต่ในชั้นก่อนการพิจารณาในชั้นการทำคำพิพากษาของศาลรวมไป จนกระทั่งถึงหลังจากศาลมีคำพิพากษาเข้าไปในเรือนจำแล้วก็ยังสามารถเอาอันนี้มาใช้ได้อยู่แต่เพียงแค่วัตถุประสงค์ในการใช้มันอาจจะแตกต่างกันแต่ในในแต่ละช่วงเท่านั้นเอง
อืมค่ะแล้วอาจารย์คิดว่าการใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังอะค่ะเหมาะที่จะนำมาใช้กับบุคคลประเภทไหนบ้างคะ
ครับ อืม อันเนี้ย ก็แน่นอนว่า มันคงไม่สามารถเอาไปใช้ได้กับคนทุกกลุ่มอะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมันพูดง่ายๆว่ามันมันเป็นมาตรการทางเลือกที่มันไม่ได้เป็น วิธีการหลักที่เราจะใช้ทีเนี้ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะพูดถึงในช่วงไหนแล้วแหละ ถ้าเป็นในช่วงก่อนการพิจารณาอย่างเช่นในช่วงที่เขาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวอะเนาะ การใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังเนี่ยมันเหมือนมาตรการที่อยู่ระหว่างการ ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว กับการขังระหว่างพิจารณาเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่จะควรได้ใช้อันเนี้ยอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีลักษณะพฤติการที่ว่า ถ้าสมมุติว่าเป็น เขาไม่ได้มีพฤติการที่จะหลบหนีหรือทำความผิดอะไรเลยโดยหลักแล้วเราต้องปล่อยเขาอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่ว่าถ้าเขามีพฤติการหลบหนียุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือจะไปกระทำความผิดอีกเขาก็ สมควรถูกขังไว้ระหว่างพิจารณาแต่การใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่กักขังเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง ไม่เบาสุดก็ก็แรงสุดก็คืออยู่ตรงกลางคือ เอ่ออาจจะมีความสุ่มเสี่ยง ที่จะ หลบหนียุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานบ้างแต่ไม่มาก ไม่มากเพราะถ้ามากเนี่ยเราต้องเอาเขาไปขังไว้แล้วแต่อันเนี้ยคือคือไม่มากและเขาอาจจะมีความจำเป็นที่เขาจะเอ่อ
ใช่
เอ่อน่าจะเป็นประโยชน์กว่าถ้าเขายังได้อยู่ในที่พักอาศัยประกอบอาชีพดำรงชีวิตอย่างเช่นอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเคยกระทำความผิดครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้มีประวัติอาชญากรรมอะไรเยอะเนาะอันนี้คือกลุ่มนี้ ส่วนกลุ่มตรงกลางกลุ่มระหว่างการพิจารณาแล้วก็ในชั้นการทำคำพิพากษาเนี่ย ถามว่ากลุ่มเนี้ยจะเหมาะกับ กับกับผู้กระทำความผิดแบบไหน กลุ่มเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่ศาลพิจารณาแล้วแหละแล้วศาลน่ะจะต้องพิพากษาลงโทษใช่ไหมครับในตอนที่ศาลจะต้องพิพากษาลงโทษเนี่ย ศาลเห็นว่า ลงโทษจำคุกอ่ะ รุนแรงไป
อืม
แต่รอการลงโทษรอการกำหนดโทษ ก็เบาไป
ค่ะ
อ่ามันก็เลยเหมือนกับว่าต้องมีมาตรการอะไรอันหนึ่งเพื่อเป็นการควบคุมความประพฤติเขาให้อยู่ตรงกลางเนาะ ซึ่งอันนี้แหละจะเป็นกลุ่มกลุ่มที่อาจจะเหมาะกับการใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่กักขังนี่คือกลุ่มกลุ่มที่อยู่ตรงกลางเนาะ ส่วนสุดท้ายในชั้นหลังจากศาลมีคำพิพากษาแล้วเนี่ยถามว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มไหนต้องเข้าใจว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มที่ศาลน่ะ เห็นว่าเขาผิด แล้วก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วนะแล้วเขาก็ไปรับโทษในเรือนจำมาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ศาลเห็นว่าเอาล่ะ เขาเนี่ยรับโทษมาในเรือนจำประมาณหนึ่งแล้ว มีความประพฤติที่ดี มีแนวโน้มที่ ปรับปรุงพฤตินิสัยและ และการที่ให้เขาออกไปอยู่นอกเรือนจำโดยใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่ คุมขังเนี่ย มันจะช่วยเขาในการที่เขาจะปรับตัว แล้วก็ไม่ไปกระทำความผิดซ้ำอีกน่าจะเป็นผลดียิ่งกว่าการที่เอาเขาอยู่ในเรือนจำอีกกรณีหนึ่งคืออันเนี้ยผมจะเรียกได้ว่าเป็นเหตุผลเฉพาะเรื่องละกัน กลุ่มผู้กระทำความผิดที่ต้องอยู่ในเรือนจำบางกลุ่ม บางประเภทเนาะ เอ่อเป็นกลุ่มที่ผมอาจจะนิยามว่ามีลักษณะเฉพาะพิเศษ กลุ่มเนี้ยอาจจะมีอย่างเช่นมีอาการมีอาการเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นทางสภาพจิตหรือเจ็บป่วยทางร่างกายหรือแม้แต่อาจจะเป็นแบบกลุ่มที่เป็นแบบเปราะบางก็ได้อย่างเช่นแบบเพิ่งคลอดลูกหรือว่าตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยการที่เอาเขาไว้อยู่ในเรือนจำอ่ะมันก็อาจจะ ไม่ได้ส่งผลดีนักเนาะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็อาจจะมีความจำเป็นที่อาจจะใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังแทนเนี่ยเพราะฉะนั้น คำตอบก็คือเอ่อ คนกลุ่มไหนที่จะเหมาะกับการใช้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปใช้ในขั้นตอนไหนด้วยเนาะซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็ก็ก็จะมีเหตุผลของเรื่องมันในแต่ละเรื่องเนาะแต่โดยหลักแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้มี เรียกว่าไม่ได้มี อัตราเสี่ยงในการที่จะหลบหนีหรือไปกระทำความผิดซ้ำอีกนะครับประมาณนี้
ค่ะ แล้วคือที่ผ่านมาค่ะเราพูดถึงในประเทศไทยไปแล้วค่ะถ้าทีนี้อยากทราบว่าแล้วในต่างประเทศล่ะคะอาจารย์มีการใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังบ้างไหมคะ
อืม มีเยอะแยะเลยคือ แนวคิดเรื่องเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนแนวคิดเรื่อง house arrest หรือการใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่อยู่ภายใต้แนวคิดใหญ่ ที่เรียกว่า non-custodial measure หรือเป็นแนวคิดที่เป็นเรื่องการใช้มาตรการอื่นแทนการคุมขังเวลาเราพูดถึงแนวคิด non-custodial measure เนี่ยมันมันมี แนวคิดที่พยายามที่จะให้รัฐแต่ละรัฐเนี่ย แต่ละประเทศเนี่ยมีมาตรการต่างๆที่ ไม่ได้เอาเรือนจำมาใช้ ในในระดับสากลเนี่ยเรามี มาตรฐานขั้นต่ำอันหนึ่งเราถ้าหลายคนอาจจะเคยได้ยินเราจะเรียกว่าโตเกียวรูหรือข้อกำหนดโตเกียวที่เป็นข้อกำหนดที่พูดถึงเรื่อง non custodial เป็นการเฉพาะ ถ้าไปดูเนื้อหาในข้อกำหนดโตเกียวเนี่ยเขาจะมีข้อเสนอแนะมากมายเต็มไปหมดเลยที่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยควรนำแนวคิดเรื่อง non custodial เนี่ยไปใช้ตั้งแต่ในชั้นก่อนการพิจารณาในชั้นระหว่างการพิจารณาในชั้นทำคำพิพากษารวมไปทั้งถึงชั้นหลังจากศาลมีคำพิพากษาแล้วโดยที่เขาเสนอมาตรการเต็มไปหมดเลยซึ่ง House Arrest เนี่ยเป็นเพียงแค่หนึ่งในนั้นเท่านั้นเอง นะครับซึ่งเขาแบบพยายามสนับสนุนให้เอาไปใช้ทีนี้ ถามว่าแล้วเอ่อมีการเอาไปใช้มากมายเยอะไหมเยอะครับในแต่ละประเทศเนี่ยเอ่อในภาคพื้นยุโรปเนี่ยหรือใครก็ก็จะมีเอาเอามาตรการต่างๆเหล่านี้เอาไปใช้แต่เพียงแค่ว่าจะมีการใช้มากน้อยแตกต่างกันเท่านั้นเองและจะเอาไปใช้กับในกรณีไหนบ้าง อืม
ค่ะ แล้วกลับมาที่ประเทศไทยค่ะในกฎหมายไทยเนี่ยมีเปิดโอกาสให้การใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังบ้างไหมคะ
ครับถ้าเอาอย่าง ให้เข้าใจอย่างไวๆมีครับ มีมีตั้งแต่ในชั้นเอ่อ ถ้ายกตัวอย่างที่เห็นชัดๆเราคงเคยได้ยินคำว่าโทษกักขังเนาะกักโทษกักขังเนี่ยเป็นโทษประเภทหนึ่งที่เป็นโทษระดับตรงกลางระหว่าง การใช้โทษจำคุกในเรือนจำกับการรอการลงโทษรอการกำหนดโทษ
ค่ะ
โทษกักขังเนี่ยจะเอามาใช้ในกรณีที่ศาลจะลงโทษจำคุกไม่เกินสามปีและศาลเห็นว่าผู้กระทำความผิดคนนั้นน่ะไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนหรือเคยแต่เป็นการกระทำความผิดลหุโทษหรือการกระทำความผิดโดยประมาทศาลอาจจะเปลี่ยนโทษจำคุกเป็นโทษกักขังก็ได้และการกักขังเนี่ยศาลอาจจะกักขังในสถานที่กักขังของรัฐหรือ สถานที่พักอาศัยของผู้นั้นเองก็สามารถทำได้เนี่ยครับนี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่ง แล้วก็นั่นคือตอนต้นเนาะที่เราเคยมีแนวคิดนี้ในปี ห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเรามีการแก้ไขประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา แล้วเราก็มีการแก้ไขมีการเพิ่มมาตรา แปดสิบเก้าทับหนึ่ง แปดสิบเก้าทับสอง มีการแก้ไขบทบัญญัติในมาตรา สองสี่หก นะครับเพื่อให้มีเอ่อเปิดโอกาสให้มีการใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่กักขังเพิ่มขึ้นโดย แปดสิบเก้าทับหนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นในใช้กับกลุ่มที่เป็น เอ่อผู้ ต้องหาก่อนหรือจำเลยก่อนการพิจารณานะระหว่างการพิจารณาก็คือแทนที่จะเป็นทางเลือกระหว่างการ ขังระหว่างพิจารณาหรือการปล่อยตัว ชั่วคราวเขาก็บอกว่าในกรณีที่มีเหตุจำเป็นอาจจะขัง จำเลยเนี่ยไว้ในสถานที่อื่นนอกจากสถานที่คุมขังก็ได้นะส่วน แปดสิบเก้าทับสอง เนี่ยเอามาใช้ในกรณี รับโทษแล้วแหละแต่รับโทษไปประมาณนึงและในกรณีที่มีเหตุจำเป็นศาลอาจจะ ขังผู้นั้นไว้ในสถานที่อื่นซึ่งก็หมายถึงรวมถึงสถานที่พักอาศัยด้วยเนาะเป็นสถานที่คุมขังได้ส่วนสองสี่หกเนี่ยเป็นกรณีกลุ่มเปราะบางแล้วกัน เป็นกรณีเรื่องการทุเลาโทษจำคุกก็คือกลุ่มผู้เอ่อผู้ผู้ ผู้ต้องขังที่มีอาการทางจิตเวชมีอาการเจ็บป่วยอย่างร้ายแรงนะมีตั้งครรภ์หญิงที่ตั้งครรภ์หรือหญิงที่เพิ่งคลอดบุตรกลุ่มเนี้ยเขาก็สามารถทุเลาการใช้โทษจำคุกได้ก็ให้ไปขังในสถานที่อื่นซึ่งรวมถึงสถานที่พักอาศัยด้วยนอกเหนือจากในประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแล้วเนี่ยยังมีในพรบราชทัณฑ์อีกพรบราชทัณฑ์เนี่ยในมาตราสามสิบสามเนี่ยกำหนดให้ สามารถให้ราชทัณฑ์เนี่ยสามารถกำหนดอาณาเขตสถานที่อื่น นอกเหนือไปจากเรือนจำเนาะให้เป็นสถานที่คุมขังได้ซึ่งเขาก็ในมุมของฝ่ายบริหารเนี่ยเขาก็อาจจะกำหนดสถานที่อื่นให้เป็นให้เป็นสถานที่คุมขังได้ซึ่งเขาก็อาจจะกำหนดวัดวาอารามโรงพยาบาลโรงพยาบาลจิตเวชหรือแม้แต่สถานที่พักอาศัยให้เป็นสถานที่คุมขังได้ซึ่งในแต่ละ มาตราเนี่ยก็จะมีกำหนดรายละเอียดดีเทลกันอีกว่าสถานที่แบบไหนถึงจะเข้าเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าประเทศไทยมีแนวคิดนี้ไหมมีครับมีมาตั้งนานแล้วมีมาตั้งแต่เริ่มมีประมวลกฎหมายอาญาเลยด้วยซ้ำจนกระทั่งถึงถึงปัจจุบัน
ค่ะ อ่า กฎหมายไทยเนี่ยเปิดโอกาสให้ใช้การใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังแล้ว แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะประประเทศไทยได้มีการใช้บ้างไหมคะ
น้อยค่อนข้างน้อยค่อนข้างน้อยถึงน้อยมากเพราะถ้าเราพูดถึงเรื่องโทษกักขังเนี่ยเรามักจะใช้สถานที่กักขังของรัฐเป็นหลัก ส่วนมาตรา แปดสิบเก้าทับหนึ่ง แปดสิบเก้าทับสอง เนี่ยก็แทบไม่มีการนำมาใช้เลยส่วนมาตรา สองสี่หก ที่เป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยก็แทบไม่มีส่วนใหญ่แล้วถ้ามีการเจ็บป่วยมีอะไรก็อาจจะไปอยู่แค่ โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือโรงพยาบาลส่งตัวไปรักษาข้างนอกแล้วก็แล้วก็กลับมาเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยมีการนำมาใช้ค่อนข้างน้อยอาจจะเป็นเพราะ เราไม่มีความคุ้นเคยนะเราไม่มีความมั่นใจ กับมาตรการต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นก็จะมีการใช้ค่อนข้างน้อยครับ
ค่ะ ก่อนจากกันค่ะ อาจารย์อยากฝากอะไรถึงผู้เกี่ยวข้องกับการใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังบ้างไหมคะ
ครับ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเนาะว่าแนวคิดเรื่องการใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังเนี่ยมันเป็นเพียงทางเลือกหนึ่ง ของการ เอ่อ ใช้สถานที่แทนเรือนจำ เราไม่ได้ปฏิเสธการใช้เรือนจำ การใช้เรือนจำยังมีความจำเป็นอยู่ แต่เพียงแค่ว่าการใช้สถานที่พักอาศัยเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่ง เพื่อที่เหมือนกับเป็นตัวเลือกให้ศาลเนี่ยในการที่จะ เอ่อ กำหนดสถานที่ที่เหมาะสมกับผู้กระทำความผิดในแต่ละประเภทนะครับ ให้อยู่เหมาะสม สิ่งที่อยากจะฝากจริงๆคือ เนื่องจากมันไม่ใช่เป็น เอ่อ สถานที่แบบเรือนจำจริงๆอ่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเอาไปเขาไปอยู่ในบ้านเขาก็สบายสิใช่ไหมเขาไม่ได้อยู่ในเรือนจำเลยอะไรต่างๆนานาแบบอย่างเงี้ย สิ่งที่สิ่งที่ต้องมีความระมัดระวังในการใช้เนี่ยนะครับคือหลักเกณฑ์ในการใช้แล้วก็ดุลพินิจในการใช้เพราะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเอ่อถ้าถ้าไม่มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนนะหรือมีการใช้ดุลพินิจที่อาจจะมีลักษณะถูกตั้งคำถามจากสังคมได้การใช้สถานที่พักอาศัยเนี่ยเป็นสถานที่คุมขังเนี่ยมันจะกลับกลายเป็น สิทธิพิเศษของคนบางคนมากกว่าซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องกังวลเพราะว่าเมื่อใดก็ตามเรามองว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องสิทธิพิเศษแล้วเนี่ยมาตรการต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมแล้วก็แม้แต่คนที่จะใช้เองก็จะไม่อยากใช้ไม่กล้าใช้เพราะว่าพอใช้แล้วก็จะถูกตั้งคำถามทั้งๆที่จริงๆเนี่ยเหตุผลของเรื่องมันเนี่ยมันมีมันมีเหตุผลที่มันมันเหมาะสมสำหรับผู้กระทำความผิดบางกรณีเรือนจำไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องหรอกครับแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันอาจจะส่งผลเสียมากกว่ามากกว่าผลดีที่เราต้องการจะแก้ไข พัฒนาพฤตินิสัยของเขาด้วยซ้ำครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ ดร.ปราโมทย์ เสริมศีลธรรม ที่ให้เกียรติมาแบ่งปันความรู้กับพวกเราในเรื่องการใช้สถานที่พักอาศัยเป็นสถานที่คุมขังในวันนี้ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจติดตามรายการลอจุฬานิติมิติของเราย้อนหลัง ก็สามารถติดตามรับชมและรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลอ ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือผ่านทาง YouTube Channel LawChula Channel และ Podcast LawChula Radio Plus ค่ะ ในสัปดาห์ถัดไปจะพบกับประเด็นทางกฎหมายอะไร แขกรับเชิญท่านไหน รับรองว่าน่าสนใจแน่นอนค่ะ และพบกันได้ที่รายการลอจุฬานิติมิติ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางจุฬา Radio Plus หรือสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ